แล้วที่แย่กว่านั้นคือ เรื่องของการเอ่ยถึงเจ้าในประโยคแรกที่พูดถึง ผมยังเข้าใจนะครับว่าโครงการอ่างเก็บน้ำนี้กำลังจะไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีน้ำจึงของงบประมาณสำหรับทำท่อส่งน้ำไปเติม แต่ถ้าฟังจนจบคุณจะเข้าใจได้ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ เจ้ามาเพื่อเข้าพิธีส่งมอบโครงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้ยินแบบนี้มันคือการสร้างเสร็จแล้วแน่ๆถูกไหมแต่สสกิจบอกว่าของงบเพิ่มหน่อยจะทำท่อส่งน้ำไปเติมอ่างเก็บน้ำที่ทำเสร็จแล้ว ผมก็งงสิครับมีอ่าง แต่ไม่มีระบบเติมน้ำเข้าอ่าง ก็เลยจะของงบประมาณเพิ่มเพื่อไปทำให้อ่างน้ำนี้สามารถใช้งานได้ตามกำหนดการของวัตถุประสงค์ ถ้าคิดในแง่ดีนะครับ จุดนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ตรงนี้เราต้องแยกจุดประสงค์การพูดของกิจกำลังอ้างถึงเจ้า เพื่อกดดันในการของงบหรือเปล่า คือสสกิจไม่คิดที่จะยกเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้ถึงควรทำแต่กลับคิดง่ายๆ ถ้าอ้างถึงโครงการนี้ด้วยวิธีนี้ คงไม่มีใครกล้าพอที่จะปล่อยให้โครงการนี้ล้มเหลว แบบนี้มันไม่ได้สิครับมันเล่นนอกกติกา เอาเจ้ามาอ้างแบบนี้ไม่ถูกต้อง กิจก็รู้ว่าพรรคส้มมีข้อครหาที่ถูกโจมตีเรื่องเจ้าอยู่บ่อยครั้ง และพรรคส้มเองก็ไม่สนับสนุนให้นำเจ้ามาอยู่ในตัวแปรของการตัดสินใจเพื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งกิจที่เป็นสสพรรคส้มมานานถึง2ปีกลับไม่ตระหนักถึงความคิดนี้เลยแม้แต่น้อย